สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป แจ้ง สอง ข่าวสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สอง ข่าวด้านการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล สอง ข่าวมีอะไรครับ ข่าวที่หนึ่งครับวันนี้ สิบห้า กันยายนเป็นวันสุดท้ายครับของการลงทะเบียนรับสิทธิ์ โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ใครที่จะลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์มือถือ ลงผ่านแอปทางรัฐนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ และไม่มีการขยายเวลาสำหรับการลงทะเบียนนะครับ ผู้ที่จะลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เป็นผู้มีโทรศัพท์มือถือ เป็นผู้มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ผู้ที่จะต้องลงคือ หนึ่ง เป็นผู้อายุ สิบหก ปีขึ้นไปครับ สอง ไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือไม่มีบัตรคนจนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ สาม ไม่ใช่ผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนะครับ ใครเข้าเกณฑ์ สาม ข้อที่กล่าวมานี้ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ หนึ่งหมื่น ดิจิทัลวอลเล็ต สามารถลงทะเบียนได้ผ่านแอปทางรัฐนะครับ รายละเอียดศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ลงลองกดลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เพื่อศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐเกี่ยวกับการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทำยังไงดูลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ ข่าวที่สองครับ เลื่อนการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปครับ เมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า กระทรวงการคลัง เลื่อนการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีโทรศัพท์ นะครับ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปก่อน เนื่องจากกระทรวงการคลังอยู่ในระหว่างช่วงเวลาที่จะจ่ายเงินหมื่น กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับกลุ่ม ผู้พิการกลุ่มผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อน เมื่อจ่ายเงินกลุ่มนี้เสร็จไปก่อนนะครับ จึงจะได้เปิดให้กลุ่มผู้ไม่มีโทรศัพท์ลงทะเบียนต่อไปนะครับ ซึ่งกลุ่มผู้ไม่มีโทรศัพท์นะครับ จะต้องลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ โดยลงทะเบียนได้ที่ธนาคารธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนอีกเมื่อไหร่นั้น นะครับ ทางกระทรวงการคลังจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ระหว่างนี้เลื่อนการลงทะเบียนออกไปก่อนนะครับ ทั้งหมดคือสองข่าวที่เกี่ยวกับการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปทางช่องของเรานะครับ พบกันใหม่เมื่อมีข่าวสำคัญสำคัญนะครับ สวัสดีครับ